ท่านผู้ฟังเรื่องสมบัติเนี่ยมันทำให้คน นอนตายตาไม่หลับมาหลายรายแล้ว สมบัตินี่มันดีสำหรับคนที่เป็นฆราวาสเนี่ยไม่เป็นไรครับแต่สำหรับถ้าเป็นพระนี่ ถ้างกสมบัตินี่ลำบาก อย่างเช่นเรื่องที่ หลวงพ่อรูปหนึ่งท่านเล่าให้ฟังบอกว่าท่านมีโอกาสไปเที่ยวตามวัดต่างๆหลายวัด ทีนี้ก็มีอยู่วัดหนึ่งอยู่ในเขตจังหวัดปราจีนบุรี ที่วัดนี้มีหลวงพ่ออยู่รูปหนึ่ง ท่านเป็นพระลูกวัด รวยมีเงินฝากเป็นแสน กุฏิที่ท่านอยู่ท่านก็สร้างเอง ราคาหลายตังค์ข้าวของภายในกุฏิก็ล้วนแต่ของมีค่าราคาแพงๆทั้งนี้ท่านไม่ได้ซื้อของมาใส่กุฏิเองแต่ว่าเกิดจากศรัทธาญาติโยมแทบทั้งสิ้น มีทั้งทีวีสีทีวีขาวดำ วิทยุเทปพัดลมตู้เย็น เตาแก๊ส ตู้ไม้เฟอร์นิเจอร์แน่นห้อง หยูกยาอะไรไม่รู้สารพัดของชำแทบทุกชนิด ถ้าเอารถ10 ล้อมาใส่ก็คงใช้รถ10 ล้อไม่ต่ำกว่า2 คันนะถึงจะบรรทุกหมดมีเครื่องขยายเสียงอีก4แท่น ปืน11 มม.อีก กระบอก หลวงพ่อรูปนี้ท่านมาจาก ทาง ภาคอื่นละแต่ว่าจำพรรษาอยู่ที่ ในจังหวัดปราจีนบุรี เงินที่หลวงพ่อรูปนี้มีอยู่ในธนาคารท่านได้เอามาให้ญาติโยมกู้กินดอกบางครั้งก็นำเงินไปค้าข้าวเปลือก ถามว่าทำไมท่านถึงมีเงินมีของมากขนาดนั้น ก็ไม่ยากอะไรหรอก เพราะว่า ถ้าหากว่าจะทำนอกรีดนอกรอยคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ย การเป็นพระเนี่ยคนเชื่อถือเยอะ หลวงพ่อรูปนี้ท่านทำทุกอย่างที่จะได้เงินได้ของสักการะเริ่มตั้งแต่สะเดาะเคราะห์ต่อชะตารดน้ำมนต์ บังสกุลเป็นบังสกุลตายเจิมรถเจิมป้ายขายผ้ายันขายของขลังทุกอย่างทุกชนิดนะ แล้วที่แน่นอนที่สุดก็คือหวยนะ นี่ เกิดขึ้นสมัยที่ยังมีหวยใต้ดินอยู่เยอะๆนะสมัยนั้น ท่านให้หวยแม่นนะบางคน เรียกท่านว่าหลวงพ่อประกาศิตนะ บางงวดที่เจ้ามือล่มจมก็มี เจ้ามือหวยเถื่อนบางคนพยายามจะเก็บหลวงพ่อประกาศิตที่ว่าเนี่ยแต่ก็ไม่มีโอกาสเพราะว่าหลวงพ่อท่านรู้ตัว ท่านจะปิดประตูเหล็กตลอดเวลาถ้ามีคนมาเรียกท่านจะเอาปืนของท่านส่องมาทางประตูถ้าโยมมาดีก็จะเปิดประตูรับว่าอย่างนั้น ญาติโยมมาหาท่านไม่มีขาดระยะข้าวของที่ญาติโยมเอามาถวายท่านก็ไม่เคยเอาไปถวายพระองค์อื่นในวัดนะ แม้แต่ไม้ขีดเป็นกลักเดียวท่านจะเก็บของไว้ทั้งหมดโดยไม่ให้ใคร พระในวัดก็ไม่มีรูปไหนจะมายุ่งด้วยเลยแม้แต่เจ้าอาวาส อยู่มาหลวงพ่อรูปนี้ก็เริ่มป่วยเกี่ยวกับโรคท้องและหัวใจ ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดนะ ทีนี้ หลังจากการผ่าตัดแล้วท่านก็กลายเป็นคนพิการระบบหัวใจจะต้องเอาแบตเตอรี่ต่อ ไปเข้าเครื่องปั๊มหัวใจตลอดเวลาแล้วก็เกิดโรคจิตวิปริตขึ้นอีกโรคหนึ่ง หลวงพ่อนี่ระแวง ต้องคอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลากลัวเจ้ามือหวยเถื่อนจะมาฆ่า เพราะท่านให้หวยถูกเป็นว่าเล่นงวดไหนงวดนั้น แล้วในที่สุด อาการของท่านก็เริ่มรุนแรงขึ้นจนกระทั่งลูกหลานต้องนำส่งโรงพยาบาลศรีธัญญา ท่านก็เริ่มคิดหนักก็นอนเพ้อที่โรงพยาบาลเพ้อว่าเจ้ามือหวยเถื่อนจะมาฆ่า หลวงพ่อเป็นโรคจิตยังไม่พอ โรคเกี่ยวกับระบบหายใจหรือว่าหัวใจก็เริ่มทวีความรุนแรงตามมา เมื่อลูกหลานเห็นอย่างนั้นก็คิดว่าหลวงพ่อไม่รอดแน่ ลูกหลานของท่านบางครอบครัวก็แอบมาที่วัดมางัดประตูกุฏิเอารถมาบรรทุกตู้เย็นและทีวีสีไป ทีนี้พอลูกหลานกลุ่มอื่นเขารู้ก็มามั่งมาที่วัดเหมือนกัน แอบมาขนของบางคนก็ค้นหาปืนของหลวงพ่อ บางคนที่ไม่ค่อยโลภก็ค้นเอาของอย่างอื่นมีพระพุทธรูปเชียงแสนเก่าแก่ราคาเป็นแสนลูกหลานท่านก็ขนเอาไป และแล้วข้าวของภายในกุฏิก็เริ่มมีรถปิกอัพหลายคันมาเรียงคิวขนของ ใครไวใครได้ แม้แต่ผ้าไตรจีวรที่เขาเอามาถวายทำสังฆทานลูกหลานก็ยังขนไปไม่มีเหลือ ในที่สุดของในกุฏิก็แทบไม่มีอะไรเหลือมีเพียงเศษกระดาษเท่านั้นเอง ของที่สงฆ์ควรจะได้ใช้ก็ไม่มี ของที่ควรจะมอบให้วัดไว้ใช้ในกิจของสงฆ์ลูกหลานหลวงพ่อก็ไม่ให้เหลือให้ขนไปหมด ตอนนั้นคนก็ได้ข่าวแต่ว่าหลวงพ่อมรณภาพแล้ว แต่ไม่ทราบว่าลูกหลานของท่านจะนำศพท่านไปบ้านเกิดหรือว่าเอาไปฌาปนกิจที่กรุงเทพนี่ คนแถวนั้นไม่ทราบ ซึ่งนิสัยหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระที่ตระหนี่ชอบสะสมและมีความโลภอยู่มากพระเณรไปขอธูปขอเทียนท่านไม่ให้ บางครั้งท่านยังเอาปืนจะยิงเอา กุฏิท่านพระเณรเข้าใกล้ไม่ได้ พอได้ยินเสียงกรอกแกรกกรอกแกรกนะท่านจะส่องปลายกระบอกปืนทุกครั้งเนี่ยที่มีเสียงผิดสังเกต หลวงพ่อบวชเป็นพระแล้วก็ยังมีความโลภมีกิเลสเมื่อท่านตายแล้วท่านก็เอาสมบัติเงินทองของท่านไปไม่ได้เลย ท่านทำผิดระเบียบวินัยของพระเวรกรรมมันก็ตามทัน ท่านต้องระวังตัวกลัวเจ้ามือหวยเถื่อนจะมาฆ่า จนกระทั่งเป็นโรคประสาทนอนเพ้อ
Money Gossip นะครับรายการพอดแคสต์ที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเส้นทางทางการเงินของแขกรับเชิญของเรา เพราะเราเชื่อว่าทุกบาททุกสตางค์มีเบื้องหลังเสมอครับ
เถื่อนจะมาฆ่า จนกระทั่งเป็นโรคประสาทนอนเพ้อว่าเจ้ามือหวยจะมาฆ่าแทบทุกวัน ผลกรรมที่ทำไว้อีกอย่างหนึ่งก็คืออวดคุณวิเศษบอกหวยญาติโยมเมื่อบอกหวยถูกเจ้ามือเขาก็เสียทรัพย์ เมื่อเขาเสียทรัพย์มากเขาก็จองเวรเอากับท่าน นักเสี่ยงโชคที่ได้เงินได้โชคมาจากท่านถูกหวยรวยโปก็มีศรัทธาซื้อของมาถวาย ตู้เย็นทีวีวิทยุเทปเครื่องเสียงเฟอร์นิเจอร์ เยอะแยะเต็มกุฏิแต่พอท่านมรณภาพแล้วเอาไปไม่ได้เลย ทั้งที่ท่านเป็นคนหวงของตระหนี่ของ มีหนำซ้ำทรัพย์ของท่านที่สะสมไว้ราคาเป็นแสนๆเนี่ยพระเชียงแสนลูกหลานท่านก็พากันแย่ง มีลูกหลานบางกลุ่มไปปล้นกันเองก็มีเพื่อจะเอาพระพุทธรูปองค์เนี้ย แล้วก็มีเรื่องฟ้องร้องกันถึงชั้นศาล ก็มี โทษของการเป็นพระที่สะสมเป็นพระที่เห็นแก่ลาภตัวเองรับกรรมยังไม่พอ ยังทิ้งกรรมให้คนที่ยังไม่ตายมีความทุกข์อีกนะ หลวงพ่อที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็บอกว่าเนี่ยเป็นพระทั้งทีไม่เดินให้ถูกทางมันก็เป็นอย่างนี้อยู่ก็ทรมานกำลังจะตายก็ทรมาน โทษเกิดจากกิเลสความโลภความโกรธความหลงมัวเมาอยู่กับของที่ไม่สมควรจะไปหลง ครับนี่ก็เป็นเรื่องของทรัพย์สมบัติซึ่งมีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษมหันต์ ให้โทษให้ทุกข์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ พระสงฆ์องค์เจ้า เพราะว่าทรัพย์เนี่ยมันเหมือนงูเห่าอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยตรัสไว้ กับพระอานนท์ ชี้ให้ดูสมบัติแล้วท่านบอกว่านั่นแหละงูเห่าครับ มันก็เป็นอย่างที่ผมเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกันวันนี้แหละครับ ท่านผู้ฟังคำว่าวัดนี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ วัดนี่เป็นสถานที่พำนักจำพรรษาของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรม สืบทอดพระพุทธศาสนา แต่ว่าเรา มักจะเห็นวัด บางวัดกลับกลายเป็นแหล่งสร้างสรรค์ผลประโยชน์ในเชิงธุรกิจอย่างออกหน้าออกตา โดยมักจะมีคำกล่าวอ้างไปในทำนองเดียวกันว่าต้องการหาเงินเข้าวัดเพื่อใช้ในการทนุบำรุงวัด พัฒนาวัดให้ได้รับความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ด้วยความที่คนไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องนำพาชีวิตเป็นหลักในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเพราะคนไทยโดยส่วนใหญ่นั้นนับได้ว่าตั้งแต่เกิดขึ้นลืมตามาดูโลกนี่ก็มีความผูกพันกับวัดกันแล้ว ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ซึ่งเหตุเหล่านี้เองที่ทำให้วัดกลายเป็นแหล่งที่รวมการดำเนินธุรกิจในลักษณะต่างๆกันไป เมื่อวัดเป็นศาสนสถานสำคัญมีความผูกพันกับชีวิต ดังนั้นไม่ว่าแหล่งชุมชนของคนไทยจะไปตั้งอยู่ที่ไหนก็มักจะสร้างวัดขึ้นมา คู่กับหมู่บ้าน หากอายุการสร้างหมู่บ้านนานมากแค่ไหนก็หมายความว่าอายุของวัดประจำหมู่บ้านหรือว่าชุมชนก็ย่อมจะมีอายุนานพอๆกัน เรื่องนี้เกิดขึ้นมา30 กว่าปีแล้วท่านผู้ฟัง เป็นเรื่องเวรกรรมของคนคนหนึ่งที่มีการดำเนินชีวิตเกี่ยวเนื่องกับวัดมาโดยตลอด แต่แม้ว่าคนคนนี้จะอยู่ใกล้ชิดกับวัดแต่ว่าศีลธรรมมันดีงามนี่มันห่างไกลตัวเขาเหลือเกิน คือสมัยนั้นผู้คนในชนบทเนี่ยยังให้ความสำคัญต่อวัดในฐานะศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ การทำบุญบริจาคเงินมอบให้แก่วัด ชาวบ้านตำบลหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ไม่เคยนึกเสียดมเสียดาย ดังนั้นวัดประจำหมู่บ้านแม้ว่าจะเป็นวัดเล็กๆแต่ก็ได้รับการพัฒนาโดยชาวบ้านมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อมีการจัดตั้งคณะกรรมการวัดขึ้นมาเพื่อช่วยดูแลในการพัฒนาวัด โดยมีตาจุนเป็นคนหนึ่งในกรรมการผู้ดูแลวัด ความประพฤติของตาจุนผู้นี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของชาวบ้านในขณะนั้น เกี่ยวกับความไม่น่าไว้วางใจในหลายๆเรื่องแต่ขณะเดียวกันก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าออกโรงหรือว่าเป็นแกนนำในการคัดค้านหรือขับไล่ตาจุน ออกจากการเป็นหนึ่งในกรรมการวัด ทั้งนี้ก็เพราะว่าลูกชายตาจุนมีตำแหน่งเป็นถึงกำนัน ที่มีอิทธิพลอย่างมากที่ตำบลนี้ พฤติกรรมการคดโกงเงินวัดของตาจุนนะแม้จะไม่สามารถหาหลักฐานมาปรักปรำความผิดได้ แต่ชาวบ้านต่างก็รู้กันดีว่าหลายครั้งหลายหนที่ตาจุนฉ้อฉลเงินวัด โดยเฉพาะกับการกินนอกกินในเกี่ยวกับงบประมาณการก่อสร้าง ศาสนวัตถุไม่ว่าจะเป็นในเขตสังฆวาสหรือพุทธาวาส คนเราเมื่อครั้งแรกสามารถทำผิด โดยไม่มีจิตสำนึกถึงความผิดชอบชั่วดีแล้ว การทำผิดคราวต่อไปมันก็ยิ่งง่าย อย่างเช่นตาจุนผู้นี้เมื่อแกสามารถคดโกงเงินที่ชาวบ้านทั้งหลายเขาบริจาครวบรวมไปพัฒนาวัดประจำหมู่บ้านของตัวได้
The Power Bag 2000
แกสามารถคดโกงเงินที่ชาวบ้านทั้งหลายเขาบริจาครวบรวมไปพัฒนาวัดประจำหมู่บ้านของตัวได้ โดยที่ไม่มีใครกล้าออกปากตำหนิหรือว่าเอาผิดได้แกก็ยิ่งฮึกเหิมที่จะทำผิด โดยไร้สิ้นความละอายใจคดโกงเงินวัดมาเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง เอาทรัพย์สินเป็นของวัดมาใช้เป็นส่วนตัว จนเป็นที่เอื่อมระอาของชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นแม้ว่าชาวบ้านจะไม่สามารถเอาผิดกับตาจุนได้ ทางตรงแต่ว่าในทางอ้อมแล้วชาวบ้านทุกคนก็รุมสาปแช่ง ให้ตกนรกหมกไหม้อย่าได้ผุดได้เกิด ขอให้เวรกรรมได้ตามสนองอย่างสาสมไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า ว่ากันว่าในช่วงระยะเวลาที่ตาจุนใช้เล่ห์เพทุบายยักยอกเงินวัดมาเป็นของตัวนี่ ตาจุนสามารถทำเงินได้มากถึงขนาดปลูกบ้านหลังโตให้ลูกๆอยู่อย่างสุขสบาย โดยไม่สนใจในคำครหาของใครทั้งสิ้น แกคงไม่เคยคิดว่าบาปกรรมนั้นมีจริงถึงได้กล้ากระทำในสิ่งที่เป็นบาปมหันต์ได้ถึงเพียงนั้น แต่สำหรับชาวบ้านโดยทั่วไปแล้ว ต่างก็เชื่อมั่นว่าในวันหนึ่งผลกรรมของตาจุนที่แกได้เคยสร้างไว้มันต้องคืนสนอง แล้วทุกคนต่างก็รอคอยให้วันนั้นมาถึง ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ตาจุนใช้ชีวิตอย่างสุขสบายได้เพียงไม่กี่ปีเวรกรรมที่แกก่อไว้ก็แสดงผลออกมาให้เห็น หลังจากที่แกสามารถสร้างบ้านหลังโตลุล่วงลงได้ประมาณสัก6 ปี แกก็เสียลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไปเนื่องจากถูกยิงตาย โดยไม่สามารถติดตามหาตัวคนฆ่าได้ เมื่อสิ้นลูกชายซึ่งเป็นกำนันอิทธิพลไปทีนี้ตาจุนก็ไม่เคยกล้าที่จะกระทำความผิดในการทุจริตเงินวัดอีก แต่กระนั้นแกก็ถูกขับถูกปลดออกจากการเป็นกรรมการวัดไม่มีใครคบหาด้วย อีกทั้งยังถูกประนามหยามเหยียดจากบรรดาชาวบ้านว่าเป็นคนขี้โกงเป็นคนคดในข้องอในกระดูกสร้างความอับอายให้กับลูกเมียจนแทบไม่กล้าออกมาพบปะผู้คน การที่คนเราถูกสังคมรังเกียจเดียดฉันถึงขนาดนี้ ย่อมเป็นสิ่งที่น่าอับอายเหลือจะกล่าวแล้วในที่สุดตาจุนกับครอบครัว ก็ไม่สามารถจะอยู่สู้หน้าผู้คนในหมู่บ้านนี้อีกต่อไป ต้องอพยพครอบครัวหนีออกไปอยู่ถิ่นอื่น บ้านหลังโตที่ปลูกขึ้นจากการทุจริตเงินของวัด ก็กลับกลายเป็นบ้านที่หาประโยชน์อะไรไม่ได้ต้องทิ้งร้างไว้อย่างนั้นโดยที่ไม่มีคนอยู่อาศัย ครอบครัวในจุนหรือว่าตาจุนผู้นี้ห่างหายจากหมู่บ้านไปเป็นเวลาหลายปี โดยไม่มีใครได้ข่าวคราวแม้กระทั่งญาติญาติก็ไม่ทราบว่าตาจุนและครอบครัวไปอยู่ที่ไหนเป็นตายร้ายดีอย่างไร เพราะว่าแกจากไปโดยที่ไม่มีการติดต่อกับใครอีกเลย เรื่องราวของผลกรรมของตาจุนผู้คดโกงเงินวัดมันไม่ได้จบแค่นี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของแก แม้ว่ามันจะดูเหมือนถูกเวรกรรมเล่นงานอย่างสาสมแล้วแต่ว่ากรรมของผู้ที่คิดคดทรยศได้ แม้กระทั่งพระศาสนา ทรยศต่อพระต่อเจ้านี่เป็นบาปหนักผลกรรมมันก็ไม่ยอมหยุดยั้งอยู่เพียงแค่นี้ บทลงโทษคนบาปก็เลยยังไม่หมดไปง่ายๆวันหนึ่งในปี พ.ศ. 2512 เนี่ย ชาวบ้านเขา ได้พบการกลับมายังบ้านเกิดของตาจุนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายไปร่วม10 ปี แล้วก็การกลับมาของแกในครั้งนี้มันสามารถทำให้ชาวบ้านตระหนักได้ว่าแกยังใช้กรรมเก่าไม่หมด ตาจุนเดินทางกลับมายังบ้านเดิมของแกอีกครั้งในสภาพของคนพิการ ในตาทั้งสองข้างของแกบอดสนิทนิ้วมือกุดด้วนหายไปจากมือข้างขวา ร่างกายทรุดโทรมลงจนจำแทบไม่ได้ อันเป็นผลมาจากการป่วยเป็นโรคเบาหวานขั้นรุนแรงแล้วแกก็ต้องการที่จะกลับมาตายยังถิ่นเกิดต้องการที่จะกลับมาตายบนบ้านที่แกสร้างขึ้นจากการคดโกงเงินวัด เพื่อให้ชาวบ้านได้อโหสิกรรมให้กับความผิดอันเป็นบาปมหันต์ที่แกได้ก่อไว้ในอดีต แน่นอนทุกสิ่งที่ตาจุนได้เคยทำไว้ในอดีตนั้น ไม่สามารถจะย้อนกลับไปแก้ไขให้ดีอย่างเก่าได้ กรรมของผู้ใดผู้นั้นก็ต้องใช้ แต่การที่ตาจุนได้สำนึกถึงกรรมของตัวนั้นถือได้ว่ายังดีที่มีจิตสำนึก แม้ว่ามันจะสายเกินไปแล้วก็ตามเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้ชาวบ้านทุกคนต่างก็อโหสิกรรมให้กับแก ในวันที่แกล่วงลับดับสูญจากโลกนี้ไป การนำเอาสิ่งของที่ไม่ใช่ของตนมาครอบครอง การทุจริตคิดมิชอบต่อผู้อื่นคดโกงเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนล้วนแล้วแต่เป็นบาป แต่บาปกรรมของตาจุนนั้นหนักหนาสาหัสยิ่งกว่า เพราะว่าแกคดโกงได้แม้กระทั่งเงินบริจาคที่ได้มาจากความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาของชาวบ้าน ชาวบ้านที่เขาต้องการเห็นวัดของตนเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นเพื่อจะได้เป็นศูนย์กลางของการอบรมบ่มนิสัยของบรรดาผู้คนส่วนรวมไม่ให้หลงไปในทางผิดจนทำให้ชีวิตต้องมืดมัวโดยไม่เห็นทางธรรม ดังนั้นเมื่อผลกรรมนั้นสนองกลับจึงเป็นผลดลบันดาลให้ผู้ที่คิดคดโกงแม้กระทั่งเงินวัดอย่างตาจุนนี่ต้องพบกับความมืดมนในบั้นปลายแห่งชีวิต ในตาที่บอดสนิททั้งสองข้างนิ้วมือกุดด้วนและมีสภาพที่แสนทุกขเวทนาในสายตาผู้คน ก่อนที่แกจะตายจากไปอย่างทรมานในที่สุด นั่นเป็นเรื่องของการคดโกงเงินของวัดวาอาราม
ผ้าขนหนูแข็งและมีกลิ่นใช่ไหม ฉัน
นั่นเป็นเรื่องของการคดโกงเงินของวัดวาอาราม ทรัพย์สินของสงฆ์เนี่ยใครก็แล้วแต่ยึดเอาไปเป็นสมบัติของตัวเองไม่ว่าจะวิธีการอะไรก็ตาม มันผู้นั้นต้องพบกับความวิบัติฉิบหายตายไปต้องตกนรกอเวจี โดนไฟประลัยกัลป์เผาผลาญไม่ได้พบหนทางสู่สุคติ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์อีก หรือว่าได้เกิดก็จะได้พบ กับความทุกข์ทรมานอย่างไม่รู้จบรู้สิ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ รู้ๆกันอยู่นะ ที่นี่เรื่องของนายพัฒน์ซึ่งเป็นประธานกรรมการวัดบ้านนาเจริญแล้วก็เป็นผู้มีอันจะกินของหมู่บ้านคนหนึ่ง ที่ชาวบ้านนับหน้าถือตา ก็เพราะเห็นว่านายพัฒน์เนี่ยยอมอุทิศตนเสียสละเวลาและแรงกาย ช่วยเหลือทางวัดอย่างชนิดหาคนเปรียบได้ยากแล้วก็ทำมาโดยตลอด นอกจากนายพัฒน์จะเป็นคนมีเงินแล้ว ก็ยังพูดจาดีเข้ากับชาวบ้านได้เอ่ยปากเรียรายเงินทำกิจของวัดเมื่อไหร่ ชาวบ้านก็เป็นไม่ขัดข้องมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ศรัทธา แล้วก็ฐานะของแต่ละบุคคลทางวัดก็เลยไว้วางใจ เนื่องจากเป็นคนดีมีฐานะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นของวัดนายพัฒน์จะเป็นผู้เก็บไว้เมื่อทางวัดจะใช้จ่ายอะไรถึงจะเบิกจากนายพัฒน์อีกต่อหนึ่ง เสร็จแล้วอยู่ๆก็เกิดโรคประหลาดกับนายพัฒน์ เริ่มแรกก็ปวดตามข้อตามกระดูกซึ่งหมอก็ลงความเห็นว่าเป็นโรคเกาต์ ไปรักษาพยาบาลหลายแห่งก็ไม่หาย เสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุระยะหลังเกิดอาการแทรกซ้อน มีอาการปวดแสบปวดร้อนร้องเอะอะโวยวายเหมือนกับคนเสียสติ ลูกเมียพาไปรักษากับหมอไสยศาสตร์หลายหมอ ทุกหมอก็บอกว่าจะหายแต่ก็ไร้วี่แววมีแต่ทรุดหนัก นายพัดโดนหลอกเสียเงินเสียทองไปครั้งแล้วครั้งเล่าจนแทบจะหมดเนื้อหมดตัวในบั้นปลายของชีวิต ใครๆก็คิดว่านายพัดเนี่ยโดนคุณไสยทั้งนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นโรคที่เกิดจากกรรมที่กระทำเอาไว้ในอดีต เพราะว่าในอดีตเนี่ยนายพัดที่มีชื่อเต็มว่าพิพัฒน์เนี่ยเป็นเพียงลูกชาวนาเท่านั้น เรียนจบแค่ชั้นประถม4เสร็จแล้วก็เข้ากรุงเทพมาทำงานกับน้าชาย จนกระทั่งโตเป็นหนุ่มมีเพื่อนฝูงมากมายอยู่ในโรงงานผลิต เครื่องไฟฟ้า เพราะว่านายพัดเป็นคนพูดจาดีอ่อนน้อมถ่อมตน ก็เลยเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วๆไป ต่อมานายพัดกลับมาเยี่ยมบ้านแล้วก็เกิดชอบพอกับสาวคนหนึ่งก็เลยกลับมาบ้านทุกเดือน วันสงกรานต์มีคนมาเรียรายเงินจัดผ้าป่าไปทอดที่วัดหมู่บ้านตัวเองหลายคนนายพัดก็คิดหาวิธีที่จะหาเงินกลับไปพบสาวที่ตัวเองรักชอบขึ้นมาได้ ใครเอาซองผ้าป่าแจก มาแจกให้ จะขอไว้หลายซอง ก็อ้างว่าจะช่วยเรียรายให้ บางคนก็ให้10-20 ซอง นายพัดรับมาแล้วก็นำไปแจกเพื่อนฝูง คนรู้จักบางคนก็ใส่มา100 บาทนายพัดก็จะเปลี่ยนเป็น20 บาท หลายซองเข้าก็หาเงินได้มากไม่ได้นึกถึงเวรกรรมอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า กรรมจากความรักมันบังตาเห็นผิดเป็นชอบ ก็เลยทำให้นายพัดก่อกรรมนี้มาตลอดด้วยเจตนา ทรัพย์ของวัดเนี่ยมันเป็นของร้อน เพราะฉะนั้นนายพัดได้มาก็เลยหมดไปกับการจับจ่ายซื้อของให้กับสาวคนรัก แล้วก็หมดไปกับการเล่นการพนันกันบนรถผ้าป่าที่เขาจัดไปที่วัดบ้านนาเจริญนั่นแหละ ทีนี้พอกลับมาทำงานก็ต้องคิดวิธีหาเงินด้วยการขโมยของในโรงงานออกไปขายเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงฤดูการทอดกฐิน นายพัดก็ทำแบบเดิมคือขอซองกฐินผ้าป่ามาช่วยแจกเรี่ยไรเสร็จแล้วก็ยักยอกทรัพย์เอาไว้อีกเพื่อจะซื้อของให้สาวคนรัก เหตุการณ์แบบนี้ดำเนินไปเรื่อยๆจนถึง3 ปี นายพัดก็ตั้งตัวเป็นประธานทอดผ้าป่ากฐินเสียเอง ซึ่งแน่นอนว่านายพัดต้องยักยอกเงินครั้งละจำนวนไม่น้อยจนกระทั่งมีเงินขอสาวคนรักแต่งงานตั้งหลักปักฐานอยู่บ้านนาเจริญ แต่ก็ยังไม่ทิ้งนิสัยเดิมคือเดินทางไปหาเพื่อนยังต่างจังหวัด พิมพ์ซองผ้าป่าแจกทั้งยังตั้งองค์ผ้าป่าไว้หลายแห่งทุกเดือนแล้วก็ตามเก็บ แต่ว่าเงินทั้งหมดไม่ค่อยถึงวัด เมื่อมีเงินสะสมมากเข้านายพัดก็ป่าวประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่า ตัวเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่2แล้วจะสร้างบ้านใหม่ ออกเงินให้ชาวบ้านกู้ จนเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วหมู่บ้าน เป็นประธานจัดงานทอดผ้าป่าทุกหน้าเทศกาล แล้วก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นประธานกรรมการวัดเป็นผู้ดูแลเรื่องเงิน นายพัดก็นำเงินวัดไปให้ชาวบ้านกู้เก็บดอกเบี้ยแต่ละเดือนจะมีเงินให้ลูกเมียใช้จ่ายไม่ใช่น้อย บาปเป็นบาป บุญเป็นบุญ บาปบุญเป็นนามธรรม ไม่มีตัวตนจะส่งผลเป็นรูปธรรมได้ กรรมที่สะสมเอาไว้ลงทัณฑ์นายพัด ดังที่เป็นอยู่ขณะนี้ นายพัดหาผลประโยชน์ให้กับวัดก็จริงแต่เป็นเงินแบบวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
ตอนนี้ครับลูกค้าแทบจะทั้งประเทศ
ทำนาในวัดเอาวัดบังหน้าแสวงหาผลประโยชน์ มีความสุขสบายในช่วงแรกๆแต่ทุกข์ทรมานแสนสาหัสในบั้นปลาย แม้ว่าจะช่วยก่อสร้างวัดให้เจริญขึ้นแต่กรรมดีกับกรรมชั่วนั้นผลคนละอย่าง จะนำมาหักล้างกันไม่ได้ผลกรรมจึงตามสนองนายพัดให้เป็นไปตามวัฏจักรแห่งกรรม ข้าไม่ได้โกงวัดเว้ยข้าหาเงินให้วัด ข้าก็ต้องเอาค่าเหนื่อยมั่งสิวะ จะมาว่าข้ายังไง งานคือเงินเว้ยทำงานไม่ได้เงินใครจะทำไปทำไมวะฮะ ยามค่ำคืนนายพัดจะนั่งบ้างยืนบ้างร้องตะโกนอยู่ในวัด สลับกับการร้องไห้โหยหวน คล้ายๆกับบาปลุกไหม้เป็นเพลิงเผาผลาญเข้าไปในร่างกาย คนที่ได้ยินต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียงที่นายพัดร้องคล้ายๆเสียงเปรตร้องโหยหวน ร่ำร้องให้ญาติญาติแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ตัวเพื่อให้คลายความทุกข์ทรมานลงบ้าง กรรมชั่วอย่าคิดว่ากระทำลงไปแล้วไม่มีคนรู้เห็นคนไม่รู้ แต่ว่ากรรมรู้มันจ้องคอยทุกเวลา เมื่อผลบุญยังพอมีผลกรรมก็ยังไม่ตามราวี แต่เมื่อหมดบุญเมื่อไหร่กรรมจะเข้าโจมตีทันทีเพราะฉะนั้นอย่าทะนงคึกคะนองเกินไปเมื่อผลบาปยังมาไม่ถึง กรรมเฝ้าดูนายพัดอยู่หลายปีที่โกงเงินวัด ไม่ใช่กรรมไม่รู้แต่นายพัดยังมีผลบุญเป็นเกราะป้องกันอยู่กรรมจึงยังทำอะไรไม่ได้เพราะผลบุญจางลงกรรมก็เล่นงานทันที ที่นายพัดยังมีชีวิตอยู่ไม่ตาย เพราะกรรมต้องการประจานและทรมานนายพัดให้สาสมกับความเลวที่กระทำไว้เท่านั้นเอง บ้านที่ยักยอกเงินมาปลูกสร้างก็ไม่ได้อยู่เงินทองที่จะจับจ่ายใช้สอยก็ไม่ได้จ่ายหาความสุขใส่ตัว วันๆนายพัดจะตะโกนโวกเวกโวกเวกสลับเสียงร้องโหยหวนอยู่ในวัดเหมือนกับเปรตขอส่วนบุญ ลูกเมียหมดหนทางแก้ไขก็พากันกลับบ้าน หนีกลับไปอยู่วัดอีกต้องปล่อยตามยถากรรม นายพัดกลายเป็นคนบ้าไปซะแล้วตามกฎแห่งกรรมที่แกทำไว้เอง